สวัสดีค่ะ สวัสดี วันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะ เราก็ทำการเคลียร์งานนะคะ แล้วก็เตรียมส่งงานให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ดูอะไรอยู่คะช่างอันนี้
อ๋อลูกสูบวีโก้5046
อ๋อ5046
5046นี่เขาวิ่งล้านโลไง ก็เลยเช็ครายละเอียดอยู่ว่าเป็นไงมั่งลูกสูบ
ยังอยู่ดีไหมคะ
โตต้าเป็นรถที่เหนียวนะ โตต้าเป็นรถที่เหนียวเลยแหละโอเคเลยแหละ แต่ว่าลูกสูบกับฝาสูบส่งเข้าลุงกึ่งไปแล้วนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรหลวมตามอายุเขาจะประมาณ900,000 ล้านโลคันนี้ล้านโลแน่ๆนะครับคันนี้ก็
ใช้เยอะใช้เยอะ
โอฮอนเครื่องปกตินะครับได้คิวยกเครื่องลงมาเรียบร้อยทั้งนงไปส่งเสื้อส่งฝาเข้าลุงกึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้เราก็จะมีเปลี่ยนชุดสายพานบอนัม
เปลี่ยนชุดสายพานบอลนัมนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะคะ
ตัวเตี้ยนะหรอ
นี่เลยเป็นผลิตภัณฑ์ของ M1 นะคะ แล้วก็ชุดสายพานก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบอนนัมนะคะ เหนียวแน่นหนึบการันตี
อันนี้ก็แสนโลเนาะ8-9 หมื่นโล
ใช่
บางคนเมื่อวานลูกค้าก็มาบอกโอ๊ยผม160,000แล้วต้องเปลี่ยนไหมครับ <laughs> มันควรเปลี่ยนตั้งแต่100,000 โลแรกแล้วนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยเพราะว่าเวลาเครื่องมันสายพานมันขาดเครื่องมันพังมันไม่คุ้มเงินนะก็มาดูคันต่อไป อันนี้วีโก้เดี๋ยวเราจะปิดฝา2คันคันเพชรบุรี1คัน
คันเพชรบุรีสีขาว1คันเดี๋ยววันนี้เราจะปิดฝาสูบนะคะ
นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำการล้างทำความสะอาดหน่อยนี่เพราะว่าเรายกเครื่องลงมาแล้วที่เขารั่วซึมนะเดี๋ยวเราทำการล้างก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปหานะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ส่วนมังกรเดี๋ยววันนี้ไอ้คามิโอเนี้ยเดี๋ยวเราจะยกเครื่องขึ้นให้
เรายกเครื่องลงแล้ว ส่วนคันนี้เรา
นะครับ กำลังขัดฝาสูบอยู่
ขัดฝาสูบเดี๋ยววันนี้จะทำการปิดฝาสูบแล้วก็จะไปขึ้นชุดไฟดีแม็กต่อ
ช่างใหญ่สายพานดูสภาพแล้วหนังกลับเลยเนี่ย balancer นะดูให้ดีนะ ทีนี้ถ้ารถมันน้ำดันเนี่ยโอกาสสายพานถก 100% นะ ต้องไล่เช็คดูให้ดีนะครับไปดูคันต่อไปมีอะไรอ๋ออีซูคันนี้
อีซูซุคันนี้ก็ทำการแปลงกล่องหลักเรียบร้อยนะคะตอนนี้กำลังแก้รั่วนะคะ
แกรั่ว
รั่วเยอะมาก
เยอะมากคันนี้เอาทำไปให้คุณพ่อใช้ที่ต่างจังหวัดนะครับอันนี้เราเก็บเราแปลงจากยูโร2นะครับเป็นโกซีรีส์ย้ายกล่องหลักไว้อยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ แล้วก็เก็บสายไฟมินิเซ็ตเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ ยกเลิกปั๊มติ๊กในถังทิ้งทำเป็นกองแยกแบบนี้นะครับเพื่อที่เวลาเราไปอยู่ต่างจังหวัดนะคนเฒ่าคนแก่ใช้อ่ะมันจะสวิตช์ง่ายนะครับน้ำมันมุกน้ำมันหมดเลยเขาก็แยกได้นะครับแล้วส่วนวอลตอนนี้เรากำลังไล่เช็คดูวอลน้ำดิ
วาล์วน้ำไม่มีเลย ถอดออกไปแล้วลักษณะนี้
ถอดทิ้งไปเลย นะครับไม่ได้นะต้องฝากบอก FC นะครับว่าจะไปถอดทิ้งนะ รถเขามาเร็วรุ่นใหม่เขาไม่ใช่เป็นพวกไดเรกมังกรนะครับที่จะไปถอดหัวน้ำทิ้งนะฮะเราไม่ใช่รถแท็กซี่ไม่ใช่อะไรที่แบบว่าไปถอดหัวน้ำทิ้งนะครับ นี่คือเขามาเร็วเขาจะมีตัวจับอุณหภูมิน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาจับไม่ได้หรือคำนวณน้ำไม่ได้เขาจะจ่ายน้ำมันการจ่ายอะไรเขาจะมั่วไปหมดเลยนะครับ
มันจะทำการผิดเพี้ยนไปหมดนะคะ
ใช่ใช่นะครับแล้วก็มี
ถอยหลังไป
ถอยหลังไปอ๋อนี่อะไรสายพานให้
ถอยหลังไปก็เปลี่ยนชุดสายพาน timing เหมือนกันครบระยะ100,000โลนะคะ วันหนึ่งเราจะเปลี่ยนสายพานเยอะ ต้องบอกแบบนี้ลูกค้าคนไหนที่มาเช้าเนี่ย มาได้เลย เราจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงแต่ตอนนี้ช้าหน่อยสายพานกำลังเดินทาง
ประมาณหนึ่ง ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
โอ้นำผลิตให้ช่างโหน่งไม่ทันแล้ว
เปลี่ยนเยอะจริงๆนะคะ1 เดือนก็ต้องมีประมาณ30 กว่าชุดได้นะคะสำหรับต่อเดือนสำหรับ Big M จันทบุรีคันนี้นะคะ
ของเสียเก่งฉุนเฉียวนะ
ฉุนเฉียวมากเลยนะคะ รอบนี้ก็คือมาเก็บรายละเอียดในการเฮ้ยผมหมกปะวะ
ไม่โมกล็อกนี่
แปลงกล่องหลักนะคะคันนี้จากตัวยูโร3นะคะเครื่องยนต์เป็นยูโร3 เป็นตัว Gold Series Platinum ขึ้น
เป็นโกซีรีส์
Unlimited นะคะ เจ็ดแสวงหา
ทำกระจกไฟ ทำไอ้กระจกไฟฟ้าคันนี้แรงนะ คันนี้แรงนะบอกเลยเนี่ยเมื่อวานนี้โทรมาหาเฮีย
พานท้ายเขาเป็น D-Max เรียบร้อยแล้ว
จูนแบบ ท้ายแบบท้ายอะไรสักอย่างอ่ะท้ายนรกท้ายอะไรสักอย่างขนงจูนได้หมดอ่ะแต่ก็ยังไปเป็นท้ายภาระใครกันแล้วกันนะ
อย่าไปเป็นภาระใครแล้วกันนะ
อันนี้
และส่วนคันนี้นะคะ2305นะคะสำหรับมิซูบิชิไททันคันนี้ที่มาจากรองเท้าแพน
ดี
เขาบอกว่า ติดเครื่องแล้วเหรอ รันให้ผมยังเมื่อกี้ที่โทรไปบอก
บอกเลย
ว่า
ง่วงมาตลอดทาง
ไปลองแล้วมาเป็นไง
วิ่งวิ่งอย่างเงี้ยไม่น่าพังเราเครื่องอ่ะ
ทำไมมันอืดเหรอ
มันเดิมๆของเขาแล้วแหละ
อ๋อ
แล้วก็เดิมมาเดิมครับสำหรับเรามันไม่ใช่ไงเราขับรถหลังถนนเรา ต้องตึงอยู่ตลอดเวลานะก็คันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดเดี๋ยวพร้อมส่งงานวันเสาร์นะไอ้วันอาทิตย์นะแล้วก็ส่วนคันนี้นะครับออนิวสีขาวนี้ยกเครื่องลงให้เรียบร้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถ โอเคยกเครื่องลงเรียบร้อยแล้วนะ
นะครับรถซิ่งสมุทรสาครนะคันนี้ มีอะไรอีกโอ้โหดากอน
ดากอนคันนี้ข้อเวียงขาด
ขยันรับ ไหนเจ๊บอกว่าไม่รับปั๊มสายไง
ไม่ใช่อันนี้มันข้อเวียงขาดรถสไลด์มาเราจะหงายท้องกินไก่
ไหนต้องกินไก่ไม่ได้หรอก
ใช่อ้าวทำไม
โอ้ยยังขาดนี่
ต้องรื้อหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวดูนะเพราะว่าปั๊มสายแม่งไม่อยากแตะเลยแตะแล้วแม่งเรื่องเยอะลาม
เป็นเครื่อง2,500
แล้วก็คันนี้รู้สึกว่าจะสายพานไทมิ่งชุดใหญ่นะครับพร้อมกับลูกลอก
ชุดสายพาน timing วีโก้
พร้อมชุดลูกลอกครบชุดนะ
อือฮึ
คันนี้มาจอดล็อกคิวแล้วมาดูคันต่อมา คันนี้ มีปัญหาเรื่อง เด้งรหัส T0116 ก็คือเหมือนกับเกี่ยวกับเซ็นเซอร์จุดระเบิดไม่สัมพันธ์กันนะ อู่เขาหามานานแล้วปวดหัวแล้วก็เลยตัดสินใจลากไม้ช่างโหน่งไล่ mark ให้นะครับเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะเดี๋ยวมาดูอีกคันนึงมานี่ก็สไลด์มา7247สระบุรีนะ ลูกค้าเนี่ย ไป ดูดิ เนี่ยจะหาว่าช่างโหน่งบ่นนะวันแล้วบอกคนก็บอกว่าโอ้โหเฮียทำงาน เอารถส่งร้านตะโหนงแม่งช้านู่นนี่นั่นดูสภาพดิเนี่ยช่างโหน่งต้องเก็บใหม่หมดเลยนะครับ เป็นไงยังมีไฟเฟือเหตุการณ์ช็อตเกิดขึ้นนี่ดูดีแต่ละคันละคันมาเนี่ยโอ้ปวดหัวหมดเดี๋ยวลูกน้องถอดขั้วลบออก
โอเค
โอ้โห แต่ละคันนะก็เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวจะเป็นเกร็ดความรู้เลยนะอีกคันหนึ่งอันนี้ช่างโหน่งก็คือ
ไฟช็อตแล้ว ช็อตของจริง
แรงไฟ อันนี้ของจริงนะช็อตจริงๆเลยนะจับสายไฟที่ช็อตไปหมดเลย
กองหลักไม่มีมาแล้วนะ
คือเรื่องรถแค่ไป remap เฉยๆแล้วจากนั้นก็ไม่ติดแล้วก็ลื้อเละเทะไปหมดเลยนะก็เนี่ยเอาขี้มาให้โหน่งอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เออ
แล้ว ไม่มีอะไรไปดูส่วนคันสุพรรณนั้นติดเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะช่างโหน่งกำลัง run ให้เดี๋ยวล้างความสะอาดเดี๋ยวไว้บ่ายจะยืมขี่ไปสุพรรณไปวิ่งอะไรหน่อยนะคันสีทองนะครับ
อืม
ส่วนคันนี้เป็นเกร็ดความรู้เลยนะนาทีนานยัง
6 นาทีค่ะ
6 นาที มาดูปัจจัยไอ เสีย15ไมเวท
มิซู CN 15
คันนี้ลูกค้ามาจอดตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับล้างไอดี
6 โมงเช้า
อุด EGR รูที่5นะครับคันนี้
ลูกค้าทำท่อมาแล้ว
ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะไม่นี่มากเพราะลูกค้ารู้สึก
ไม่ชอกช้ำมาก
เนี่ยข้างในเนี่ยฮะเดี๋ยวเราทำการล้างทำความสะอาดก็จบแล้วนะครับ
อืม
โอเคปิดคลิปประมาณนี้เก็บรู้เดี๋ยวเราสร้างใหม่เลย
เก็บความรู้ โอเคค่ะ
โอเคครับ